พี่เพลินไปไหนพี่เพลิน พี่เพลินไปไหนลูก เอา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  เอา <laughs> มานี่เลย ไปเดี๋ยวไปไหน พี่เพลินไปไหนลูก ไปไหนไปไหน ไปไหน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพราวตาพาเพลินนะคะวันนี้เราจะมาเล่นทะเลกันค่ะ เอาใจดูหายไปไหนแล้ว
ทะเลคนแบบน้อยมาก ไม่ค่อยมีนะช่วงโควิด คนก็จะน้อยตามไปด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
หอยเจดี
อันนี้เจอหอยเจดี
ไหน หอยเคดีมัน
หอยเจดี ไม่มีอะไรลูกอันนี้ไม่มีโขดไม่มีปูป๊าป๊าไปแล้ว
ไม่มีอะไร อ้าวพยูนลอยน้ำ
พายุเกยตื้นไปแล้วป๊า
พยูนเกยตื้น พยูนเพลิน
ล้มแต่ว่าลอยได้
ไหมลูกปูเสฉวนมันอยู่ในเปลือกหอยเห็นไหม เวลามันอยู่ในเปลือกหอย
มันมาแล้วว่ะ
เนี่ยเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปปล่อยลงทะเลกันอีกที
มีป้าป้าให้มันมีสองสีอะก้ามอ่ะ
ไหนลูก
ก้ามให้มันมีสองสี
เนี่ยมีปูด้วยไหมน่ะ
ที่เรียกตับมันอ่ะ
โอ้นั่นน่ะดูเห็นไหมน่ะ
วิปูใช้สูง
ตัวเล็กเต็มไปหมดเลย
ตัวเล็ก
เดี๋ยวเราไปปล่อยลงทะเลแล้วนี่มีปลาดาวเห็นไหมเนี่ยมีนี่ปลาดาวแผ่นๆเห็นไหม
พลังแผ่นๆให้มันตัวใหญ่อ่ะ
ใช่ครับ เพื่อนทำอะไรลูก
ให้ป๊าป๊า
ฮะ
เก็บหอยเก็บเปลือกหอยให้ป๊าป๊าลูก
เก็บเปลือกหอยมา ให้ป๊าป๊าขอ
ให้ป๊าป๊าเอาใหม่
ป๊าป๊าขอ
จบแล้วพี่พาไม่ใส่รองเท้าลงไปลูก
ไม่ได้
รองเท้าเราพี่พา
ไม่ได้ เอาขอบคุณค่ะ ตอนนี้ พี่เพลินไม่ยอมขึ้นต้องอุ้มมา อุ้มมากันไหนล่ะ ทำมาอยู่ตรงทะเลนี้ อ่ะ ไอ้ ปล่อยลงมาเลย พยูนเกยตื้น พยูน ชอบ ตาย มัม พี่เพลินกินข้าว
One two three ปิกนิก
กินที่ทะเลด้วยเนาะ
ปิกนิกที่ทะเลอร่อยมากเลยค่ะ กั้งป๊าป๊า
หมดแล้วพี่เพลินหนึ่งคำ หนึ่งคำ อากาศเย็นๆ โอ้ย ไปทะเลไหมพี่เพิ่มไปทะเลไหมคะ พี่เพิ่มไปทะเลไหม ไปเลยวะไปทะเลป้าพาไปทะเลทางนี้ ไปเร็ว ก็ไปดีทะเลไงไปกับพี่พาวเลยไปกับพี่พาวเลย ไปกับพี่พาวเลย
จะกลับบ้านแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งช่องพาราพาเพลินด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะ